มีความแรงความเท่ไม่ไม่เหมือนกับภาพของอาจารย์ทั่วไป อย่างแรกเลยที่ที่ทุกคนพูดถึงพี่ภูแล้วเราจะมี character ที่ทุกคนเข้าใจคือสี เรื่องของเสื้อผ้าสีต้องออกต้องมาก่อนอะไรครับ แล้วก็เรื่องของแฟชั่นก็จะมีความแบบ ดี ไอ วาย matching เอง ผมว่ามันเป็น เรื่องที่สนุกมากเลยเพราะว่าพอเขาแต่งตัวเนี่ยแล้วมันดัน เป็นเนื้อหาที่อยู่ในเรื่องสถาปัตย์แล้วมันมัน relate กันได้ มันเข้าใจได้ว่าเหตุผลที่เขาแต่งเนี่ยเพื่ออะไร มันทำให้เรามองแฟชั่นการแต่งตัวเปลี่ยนไปแล้วพยายามจะเข้าใจมากขึ้น
ภูวาเนี่ยเป็นคน ที่เอาสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ยเข้ามาในคณะ มันเลยเป็นเฉดสีที่แตกต่างออกไปจากขนบธรรมเนียมเดิมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันทำให้เห็นถึงความหลากหลายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็นี่แหละมันคือผมว่ามันคือแรงขับเคลื่อนใน ยุคสมัยของการเรียนณปัจจุบันครับผม